คุณเชื่อในพลังของอุปกรณ์เก่าๆ ที่เก็บความทรงจำไว้ภายในไหมครับ และจะทำอย่างไร เมื่อหูฟังที่คุณใช้มานาน กลับเริ่มส่งเสียงจากผู้ที่ต้องการให้คุณเป็นผู้ฟังคนสุดท้าย โทรศัพท์ของอาร์ตเป็นรุ่นเก่าที่เขาใช้มาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย มันถูกใช้งานมาอย่างสมบุกสมบัน หูฟังก็เช่นกัน สายขาดบ้าง ซ่อมบ้าง พันด้วยเทปพันสายไฟจนดูไม่จืด แต่ก็ยังฟังเพลงได้ เขาชอบใส่มันก่อนนอน เพราะช่วยกลบเสียงจากถนนหน้าห้องเช่าได้ดี คืนหนึ่ง ขณะเพลงกำลังจะจบ และเสียงดนตรีค่อยๆแผ่วลง เขาได้ยินเสียงบางอย่างลอดเข้ามาในจังหวะเงียบหลังท่อนสุดท้าย เสียงเบาเหมือนลมหายใจของใครบางคน
ได้ยินไหม
มันกระซิบแผ่วๆอยู่ในหูข้างซ้าย อาร์ตดึงหูฟังออกทันที เสียงนั้นหายไป เหลือเพียงความเงียบของห้อง เขาคิดว่าคงเป็นไฟรั่วหรือสัญญาณรบกวนของคลื่นวิทยุ และเขาก็กลับไปนอน แต่คืนต่อมา หลังจากที่เขาใส่หูฟังอีกครั้งก่อนนอน เสียงนั้นกลับมาอีก คราวนี้ฟังชัดกว่าเดิม
หนาวเหลือเกิน
เสียงเหมือนเด็กผู้หญิงพูดอยู่ในที่แคบ เสียงสั่นเครือจนรู้สึกถึงลมหายใจผ่านเข้ามาในรูหู ความรู้สึกเย็นวาบไปทั่วศีรษะ อาร์ตลองเปิดเพลงอื่น เปลี่ยนแอปพลิเคชันฟังเพลง เปลี่ยนโทรศัพท์ แต่เมื่อเสียบหูฟังคู่นั้น เสียงก็ยังอยู่ เขาเริ่มกลัวแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ มันไม่ใช่สัญญาณรบกวนอีกต่อไป คืนต่อมา เขาจงใจฟังต่อโดยไม่ถอดหูฟังออก แม้ว่าร่างกายจะเริ่มสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เขาต้องการรู้ว่าเสียงนั้นต้องการอะไร เสียงนั้นพูดต่อ เสียงที่ฟังดูทรมาน
ช่วยฉันที
แล้วตามด้วยเสียงเหมือนของหนักลากไปกับพื้น เสียงโลหะขูด เสียงน้ำหยด เหมือนอยู่ในห้องใต้ดิ่งที่มืดและเย็นเฉียบ จากนั้นทุกอย่างก็ดับลง เหลือไว้เพียงความเงียบที่บาดลึกกว่าเสียงใดๆ รุ่งเช้า เขารีบออกไปซื้อหูฟังใหม่ทันที เป็นหูฟังยี่ห้อดังที่รับประกันคุณภาพเสียง และไม่มีสัญญาณรบกวน เขาโยนหูฟังเก่าทิ้งไว้ที่มุมห้อง คิดว่าเรื่องคงจบลงแค่นี้ แต่คืนนั้น พอใส่หูฟังใหม่ฟังเพลงก่อนนอน เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ในหูทั้งสองข้าง เสียงที่ดังชัดจนน่าตกใจ ราวกับผู้พูดได้เข้ามาใกล้เขามากขึ้น
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉัน
อาร์ตตระหนักได้ทันทีว่าเสียงนั้นไม่ได้อยู่ในหูฟังเก่า แต่มันอยู่ในตัวเขา และหูฟังเป็นเพียงช่องทางที่มันใช้สื่อสาร เขารีบถอดหูฟัง โยนทิ้งลงถังขยะที่อยู่หน้าห้อง แล้ววิ่งออกจากห้องไปทั้งอย่างนั้น ทิ้งความมืด ความกลัว และโทรศัพท์เครื่องเก่าไว้เบื้องหลัง บทสรุป สายที่ไม่ยอมตัด แต่ตอนที่เขากลับมาในเช้าวันถัดมา หลังจากไปนอนที่อื่นทั้งคืน หูฟังคู่ใหม่ที่ถูกทิ้งไว้ในถังขยะ กลับมาวางอยู่บนหมอนของเขา สายพันเป็นปมแน่น เหมือนมีมือใครมัดไว้ ปมที่ดูเหมือนจะไม่สามารถแก้ออกได้อีกแล้ว และเมื่อเขาแตะมัน เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากในสายอีกครั้ง เสียงที่เต็มไปด้วยความเหงาและความต้องการ
เมื่อคืนทำไมหนีฉันไป
เสียงกระซิบนั้นไม่เคยหายไปจากหูของอาร์ตอีกเลย ไม่ว่าเขาจะใช้หูฟังหรือไม่ก็ตาม มันยังคงกระซิบถึงความหนาวเหน็บ และขอให้เขาอยู่เป็นเพื่อน ในความเงียบยามค่ำคืน คุณคิดว่าใครคือเสียงที่อยู่ในหูฟังเก่าของอาร์ตครับ และเขาสามารถหนีจากการเป็นเพื่อนเล่นให้กับเสียงที่ต้องการให้เขาอยู่เป็นผู้ฟัง ในความมืดที่ไม่มีวันจบสิ้นได้หรือไม่